เว้าเลขสองตัวหนึ่งเก้าสี่กับหนึ่งเก้าเท่านั้น
อัน
เก้าสี่กับสิบเก้า
แม่น้อยว่า ซื้อน้ำบักเอสเลย ลูกใครถือซุงวด
เออ
สิบเข้าตัวเดียวว่าสั่น
อืม
เอามันก็เข้ากันตัวกับเลขข่อยฝันว่าเจ้าเอากล้วยไปให้ก็เว้ากันเท่านี้เนาะมันบ่ก็นั่งโซกันซื้อเด้อซื้อเด้อ
อ่าไปเข้าแล้ว เออ
ข่อยสิซื้ออยู่ข่อยก็สิซื้อคือกัน
เลยบอกเพิ่นไปซื้อว่าสามงวดแล้วข้อยจะเอาให้เจ้าไปจัดการ
มันมันสิมาใกล้มือหางวดบ่แต่ว่าจังไรอยากเห็นลอตเตอรี่มันซื้อตัวไหนสินี่สิไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สิซื้อ สิเอาไปเลขลอตเตอรี่ที่ลูกไปซื้อแล้วเฮาสิเอาไปซื้อเอามาให้พี่น้องเบิ่งสิล่ะเออเออเออ
เดี๋ยว เดี๋ยวแถมมันส่งมาให้ แถมมันส่งมา
เอาวัดส่งมาเร็วๆเนี่ยเลยจังสิเลยเร็วๆ
เพิ่นเพิ่นถือจักงวดแล้วก็จ้ะ
มันถือห้างวดแล้ว
หางวดซ้อน
เอาเลขมาจะใส่หำ เลขผมเฮ็ดเอาเนี่ยแล้วเนาะท่านนะ
ปาดคือเก่งแท้
เฮ็ดจังได
คำนวณเป็นจังซี่เนาะ
สูตรจำได้สูตรจังไดว่าเนาะมันก็ว่าเลขมันเฮ็ดเอา มันก็บอก
บ่แม่นดอกเลขเลขก็บ่ได้กลับพร้อมสู้งวดเนี่ย
เลขเข้าตรงๆงวดที่แล้วงวดก่อนเพิ่นก็ให้
เออ
เขาเจ็ดหนึ่ง
เขาสิบเจ็ดนี่กัน
เจ็ดหนึ่งเลยบอกพ่อดมบอกให้บ้านเฮาถือกันเบิด
สิบเจ็ดตัวเดียว บัดงวดนี้ก็ว่าสิบเก้าบ่ต้องกลับ
สิบเก้า
ตู้ดมหนึ่งบ่ต้องกลับเลยตู้ดมมัน
โอ้พ่อดมบ่ได้หลายอยู่บ่
แต่นั้นลูกชายเพิ่นก็สิบ่ได้หลายอยู่บ่
เพิ่นถือน้ำหลานเพิ่นซุงวดบ่จ้ะ
น้ำหลานสุด
คันว่ามันโทรมาบอกกูอีกแล้วมันโทรบอกอยู่แล้วตู้ดมนี่
เออเพราะว่าเขาเจ้าถือกันเนาะบ่ลูกกับหลานก็
เออเออ เออ
หลานกับพ่อใหญ่เพิ่นน่ะนะ
ก็ซ้ำลูกชายเพิ่นนั่นแหล้วไป
ทำลูกชายเพิ่นมามันก็บ่นอนอยู่พี่เนาะ
เออ มันสิถึงนำกันเด้อ
เออ
ก็เลยว่าเบิ่งงวดนี้เด้อบัดนี้ งวดนี้มันยายน้อยเอางวดนี้ข้อยสิใส่เต็มๆว่าซั่นอ่ะ เดี๋ยวสิบอกดอกใกล้งวดก่อน
อ้าว
มันสิมาก่อนสองมื้ออีดอกเลขมัน
สองสามมืออยู่ดอกได้ได้ยินว่า
แม่น
เอฟซีฟังเด้อจ้ะถ้าเอาน้ำน้ำอันพ่อเฮาเด้อ
สองสาม ลูกชายเพิ่นลูกชายเพิ่น
ลูกชายเพิ่นกับลูกสาวเพิ่นเด้อจ้ะนี่ที่ว่าถูกหลายๆนั่นล่ะจ้ะถูกหางวดซ้อนแล้วแม่นบ่พอลืม
ที่นั่ง
หางวดเนาะ
ที่นั่งมันบ่แม่นได้หลายแสนอยู่บ่สองแสนเกือบสามแสน
โอ้ย สองแสนกว่าพุ่นนะ
สุดยอดเนาะจ้ะ
ก็สิได้ อันได้ถ้าอันคันแม่นเฮาในซื้อหลายๆคือเพิ่นก็สิได้หลายตัวว่าล่ะ
ค่ะมื้อนี้พ่อน้องออม พ่อน้องเอ็ดเข้ามาหาเด้อค่ะ
โอ้ยเฮ็ด
ขี่รถคันนี้ล่ะมา มาแสดงความยินดีมาเว้าสู่ฟังว่าเพิ่นสิให้เฮาอยู่เด้อจ้ะ
สิบเก้าแล้วบาดนี้เพิ่นก็เพิ่นว่าเออพอดีไปตรงกับเลขกัน
สิให้เฮาอยู่เลขนั่น ถ้าให้น้องคำนวณให้น้องมีสูตรของเพิ่นนี่ล่ะจ้ะ
เออมันยายสมกับบ่ซื้อคือกัน
ลูกชาย แต่ว่ามื้อนี้มาหานี่ล่ะรถคันนี้ก็น่าจับตามองเด้อค่ะนี่
เก้า
เพราะว่าเลขตัวนี้สูตรคำนวณของหลวงปู่บุรีรัมย์ว่ามันชนกันเด้อจ้ะ แม่พิมพ์เอ้ยอย่าลืมเด้อโตนี่เก้าสามงวดนี้หลวงปู่บุรีรัมย์บอกว่าหลวงปู่คำนวณแล้วมันชนกันว่าซั่น
โตคนนั้นเจ้าบ่ซื้อ
มันสิเป็นเก้าสามเป็นหกสามก็ได้นี่ล่ะค่ะ จับตามองดีๆ ลงให้กันเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ หกเก้าสาม หกเก้า เก้าแปดจ้ะ เพราะว่าสามกับแปดตัวเดียวกันเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ลูกสาวเพิ่นถูกจ้ะศูนย์หนึ่งเก้าเต็มๆเด้อค่ะ ถูกทั้งหนึ่งเก้า ทั้งเลขสามตัวจ้ะ นี่ละพ่อเหลิมพ่อน้องอ้อมเฮานี่เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังไปตะเวนทำบุญอยู่เด้อจ้ะเงินโศกเงินหมานจ้ะ แต่ว่าลูกชายเพิ่นก็จะบอกให้พี่สาวซื้อมีสูตรคำนวณของเพิ่นนี่ล่ะจ้ะ ก็เฮ็ดได้ถูกเลขมาหาหกงวดถูกตลอดจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ เดี๋ยวจังใดก็จะตามต่อ
เดี๋ยวประมาณก่อนหวยออกจักสองมื้อเนี่ยแหละเขาก็ส่งมาก่อน เดี๋ยวสิมาบอก เดี๋ยวสิมานั่งเล่นอยู่นี่ละ
คือคือพ่อเหลิมคันแม่นอันลูกเขาซื้อลอตเตอรี่อาจเข้าคาเขาได้ก่อนมาบอกให้น้องเร็วๆหน่อยเด้อ
ได้ได้ได้
เพราะว่าสิได้ไปบอกพี่น้อง
เดี๋ยวสิ
เอฟ ซีเพิ่น
เดี๋ยวสิบอกมันว่าซื้อลอตเตอรี่โซ่ให้เบิ่งเลยเด้อ
เออซื้อแล้วเอาส่งส่งมาเลยเออส่งมาสิได้บอกพี่น้องเพราะว่า
ส่งมาเลย
ขอบคุณหลายๆเด้อพอเฮามาส่ง
แกแม่นนะนะ
ว่าสิเอาเลขท้ายมันน่ะไป
ข่าวเนาะจ้ะ
เออเออจะแกแม่นเพราะว่า
ซื้อ
แสดงความยินดีเด้อจ้ะ
เลขบ่ได้กลับจักว่าจักรอบเลย